สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เราได้ลองคอลลาเจนตัวหนึ่งให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือเราอะเห็นตัวเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว จากรีวิวต่างๆ ก็เห็นว่าคนใช้เยอะมาก แล้วก็รู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนเขากินกันเยอะจังก็เลยลองสั่งตามดูนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะคอลลาซีนะคะ ข้อดีของเขาอย่างแรกเลยก็คือเขาไม่มีน้ำตาล สาวๆ สามารถกินได้อย่างสบายใจเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาผสมวิตามินซีเข้าไปด้วย ทำให้มันเห็นผลลัพธ์เกี่ยวกับผิวอะเร็วมากขึ้นนะคะ บอกก่อนว่าเรากินสม่ำเสมอทุกวันนะ ต้องมีวินัยในการกินนิดนึง และความเปลี่ยนแปลงที่เราได้เจอก็คือ พวกรอยดำ รอยแดง รอยสิวอะมันจางลงไวมากขึ้นจากเมื่อก่อนนะคะ ที่ต้องใช้เวลาหลายเดือนเลย รู้สึกว่ามันลดเวลาเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าผิวดูไม่โทรมแล้วนะคะ แล้วก็มันดู glow ดูผ่องเวลาออกแดดอะคือมันเล่นแสงมากทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเราก็ถ่ายกล้องสดอยู่นะ ไม่ได้ใช้แอป ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใด ๆ เลย อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกชอบมาก เรารู้สึกว่ามันทำให้ผิวดูเด็กอะเออ มันทำให้แบบรอยมันตื้นขึ้น เรารู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวนะ ผลลัพธ์ของแต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน แต่ของเรารู้สึกว่านั่นแหละผิวมันดูแบบดูใสขึ้นดูเด็กขึ้นนะทุกคน อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็สั่งมากินดูนะ แล้วก็ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะคะ